กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ กับการแข่งขันแทรกเตอร์คูโบต้าฮั้วเฮงหลี TRAC Racing คูโบต้าพันแกร่ง สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันที่จะแสดงถึงสมรรถนะของรถไถคูโบต้าและศักยภาพของนักขับพันแกร่ง ผู้ชนะจะได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันต่อในระดับประเทศ เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่จะท้าทายบททดสอบสุดหินทั้ง สามสิบห้า คน และมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นตัวแทนของชาวนครสวรรค์ไปแข่งขันต่อในระดับประเทศคูโบต้าพันแกร่ง สองพันยี่สิบสาม เป็นการแข่งขันความเร็วความคล่องตัวของรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี และความชำนาญของผู้ขับขี่ที่ใครทำเวลาได้ดีที่สุดจะได้เข้ารอบต่อไป สถานีที่หนึ่ง ข้ามลูกระนาด เพื่อทดสอบความแกร่งของคันรถในช่วงล่าง และความสูงใต้ท้องรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผ่านสิ่งกีดขวางหรือข้ามคันนาสูง เพื่อตอบสนองการใช้งานจริง โดยมีความทนทานและคงทนอย่างแข็งแกร่ง เป็นเส้นทางในการมุ่งมั่นลุยงานหนักอย่างต่อเนื่อง สถานีที่สอง ขับรถเป็นวงกลม เพื่อทดสอบความแคบของวงเลี้ยว ตอบสนองความคล่องตัว ตอบโจทย์ต่องานทุกรูปแบบ สถานีที่สาม ขับรถลุยลม เพื่อทดสอบความแรงของเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับการทำงาน ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลระบบการเผาไหม้แบบ Direct Injection มั่นใจลงลุยลมพร้อมขึ้นมาด้วยความแกร่ง สถานีที่สี่ ขับรถซิกแซก พวงมาลัย power ลดความกังวลกับการทำงานในพื้นที่ขนาดเล็ก เลี้ยวไม่มีสะดุดลุยได้ทุกสภาพงาน สถานีที่ห้า เดินหน้าถอยหลัง เพื่อทดสอบระบบการเดินหน้าถอยหลังที่คล่องตัว ด้วยระบบเกียร์แบบ Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องหยุดรถ และด้วยสถานีสุดหินเหล่านี้ทำให้นักแข่งชาวนครสวรรค์เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง แปด คนสุดท้ายจากนักแข่งกว่า สามสิบห้า คน มาดูกันว่า แปด คนนี้ใครจะได้เข้ารอบ สี่ คนสุดท้าย เริ่มที่คู่ที่หนึ่ง เป็นการแข่งขันระหว่าง นายพนมไพรอาสาชนา พบกับนายดนุวัฒน์ปั่นโต และผู้ชนะในรอบนี้ก็คือ นายพนมไพรอาสาชนา คู่ที่สองเป็นการแข่งขันระหว่าง นายอเนกเสาแก้ว พบกับนายสุรชัยพุ่มจำปา
เอาละครับดูที่ว่าอะไรเอาจะทำเขาแล้วที่นั่งลำบากสุรชัยกับที่นั่งลำบากอเนกไม่พาไปทียังดีกว่าอเนกไม่พาไปทียังดีกว่าผมคิดว่าตั้งหลักตั้งเหลี่ยมสไลด์หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาผ่านหลักไปได้ครึ่งรอบทางกรรมการก็คงออกไม่ออกออกไม่ออกตอนนี้สุรชัยสุรชัยเอ็นจอนลงไปก่อนสุรชัยก็จอนขึ้นมาก่อนนะครับนั่นคือสุรชัยประกายเพชรแล้ว ใช่ เอาละครับไหลเข้าไปก่อนแล้วครับดูซิว่าคะแนน
และผู้ชนะในรอบนี้ก็คือ นายสุรชัยพุ่มจำปา คู่ที่สามเป็นการแข่งขันระหว่าง นายสมพงษ์กาบรัตน์พบกับนายธนากรศรีแป้น
ลงด้านขวา ออกแล้วดูสมพงษ์กับธนากรธนากรกับสมพงษ์ครับดูที่ไม่ชักรอบกันหมุนรอบกันหัวหลังแรกคนละสองรอบหัวหลังแรกคนละสองรอบกันไปหลักสองคนละสองรอบไปกันครับ หรือไม่แพ้ สมพงษ์ขอเพื่อนขึ้นมาก่อนสมพงษ์ขอเพื่อนขึ้นมาก่อน สมพงษ์จะนำตลอดปลอดภัยหรือไม่ครับระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายปลายแป้ครับดูซิว่าใครจะได้เฮ ใครจะได้หา เอาละเว้ยใครจะได้เฮใครจะได้หาอย่างนี้ต้องบอกเอาละเว้ยเอาละวะเฮละโลสารพาเอาละเว้ยอย่างนี้เหยียบคันเร่งธนากรกับสมพงษ์ธนากรกับสมพงษ์สมพงษ์เลี้ยวไปก่อนสมพงษ์เลี้ยวไปก่อนธนากรตามมาติดๆธนากรตามมาติดๆสมพงษ์แล้วพงษ์ด้วยกันนะพูดไหลเข้ามาสมพงษ์ธนากรสมพงษ์เฮ้ยโอ้ย
และผู้ชนะในรอบนี้ก็คือ นายธนากรศรีแป้น คู่ที่สี่เป็นการแข่งขันระหว่าง นายสัญชัยชมพูนุชพบกับนายสุภชัยนิ่มฟัก
เอาละครับดูซิว่าระยะสลับขนาดไปสีขาวฝั่งกันนู้นเหมือนกันครับดูซิว่าใครจะประคับประคองใครจะประคับประคองรู้หลักรู้หลักรู้เหลี่ยมใครจะตั้งหลักตั้งรับได้ ตั้งตาตากุนขอลงบ่อเอาเลยขอลงบ่อหมุนเรือเกิดขึ้นธนาคารสัญชัยธนาคารเฮ้ยไปแล้วเอาเว้ยช่วงนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับธนาคารเพราะสัญชัยสัญชัยในทางหนึ่งทีก็หนีออกไปกับ
และผู้ชนะในรอบนี้ก็คือ นายสัญชัยชมพูนุช และนี่คือโฉมหน้าของนักแข่งพันแกร่งที่เข้ารอบ สี่ คนสุดท้ายได้สำเร็จ มาร่วมลุ้นไปด้วยกันว่า หนึ่งใน สี่ คนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะและได้รับโอกาสไปแข่งขันต่อในศึกแห่งความภาคภูมิใจระดับประเทศ เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเป็นนักแข่งพันแกร่งอันดับหนึ่งของประเทศไทย ฮั้วเฮงหลี TRAC Racing คูโบต้าพันแกร่ง สองพันยี่สิบสาม